สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ อันนี้เราจะมาดูนะคะกล่องพัสดุเนาะ คุณอะไรนี่ค่ะคีติกานะคะ ส่งมาให้ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวให้ลูกชายเล็กถ่ายให้ก่อน กินอะไรลูก
ส้ม
ถ่ายให้แม่หน่อยเอาเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นพริกนะคะเนาะพริกทางเหนือเนาะน่าจะเขาจะใส่อะไรมาเรียบร้อยแต่คุณแม่เอาไปให้โพธิแล้วหนูไว้อย่ามาเข้ากล้องกับแม่แม่เลย นี่ค่ะนี่จะเป็นเสื้อนะคะ เขาใส่กันยังไงเนาะอันนี้เห็นอยู่ป่ะลูก นี่นะคะ FC เห็นอยู่เนาะครับอันก็เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่ลองดูนะคะ จะใส่ยังไงเนาะอันนี้ไม่เคยใส่หรอกค่ะแบบนี้ <laughs> คือคอกว้างๆแท้เนาะ แต่ว่ามันสวยดีนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่กางเกงแขนเสื้อแขนยาวด้วยค่ะตอนนี้ เห็นแม่อยู่บ่ อ่ะถ้าไม่ยกขึ้นให้เห็นแม่ล่ะ อ้าวฉันก็ไปให้เอามืออาชีพมาล่ะเนาะ ป๊าด อันนี้เราใส่หลายตัวนะคะ มีทางอันนี้ด้วย โอ้ก็จะประมาณนี้ อันนี้คอ เราต้องไปหาเสื้อข้างในนะคะ มาซ้อนเนาะ โอ้มีถุงได้ด้วยนะคะนี่ สวยมากปะโทเป็นขาขาวเด้อเด้อ <laughs> FC เอออุ่นมาก ขอบคุณนะคะคุณคีติกาขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อีกหนึ่งตัว น่าจะสองชุดค่ะ พอดีเลยค่ะ แบบ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ โอ้มันสีออกหมดได้นี่ อันนี้หนึ่งตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นสีดำเนาะสวยมากเลยค่ะ เขาน่าจะทำฝีมืองาน handmade นะคะ เย็บด้วยมือนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ สีแดงนะคะนี่ น่ารักแต่ละตัวนะคะนี่ อันนี้มีระบายด้วยนะคะ มีถุงเสื้อด้วย ถุงเสื้อก็คือกระเป๋านั่นแหละค่ะ แต่บ้านแม่ผู้ใหญ่เรียกว่าถุงเสื้อนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นระบายนะคะ อันนี้เป็นลายแดงๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ทรงเดียวกันค่ะ แต่น่ารักมาก ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่เราก็ใส่เทียบดู กี่นาทีแล้วครับลูก ก็ใส่เทียบดูประมาณนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณคีติกานะคะ ที่ส่งมาให้คุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวใส่นะคะ ต้องให้สายๆค่อยใส่นะคะ อันนี้ เพราะว่ามันหนาวค่ะ เราซ้อนเสื้อแขนยาวได้อยู่บ่ มันจะงามไหมเนาะ เราจะใส่ได้ อันนี้ เดี๋ยวเราจะลองลาบดูเนาะ โอ้ หนูหวายจะเข้ามาเข้าซีนแท้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอากล่องเขาคึกคักเลยเนาะ ตอนนี้รอคุณพ่อยังไม่ทันมาอยู่นะคะ รอคุณพ่อยังไม่มา มาลูกมา โอ้ นี่ค่ะ นี่ลูกชายนะคะ มารอเป็นเพื่อนค่ะ เพราะว่าคุณพ่อยังไม่ทันมานะคะ นี่ก็หนูหวาย หนูหวายนี่ก็ถ้ามีใครมาก็เห่านะคะ ทุกคน เห่ามากเลย ไปนานแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลยนะคะ ก็ต้องรอให้น้องอาการดีขึ้นหรือเปล่าเนาะ โอ้ วันนี้ก็ลมลมค่ะ เดี๋ยวเราค่อยต้มน้ำรอพ่ออีกละ เพราะว่าไปดูข้าวต้มน่าจะขึ้นอืดหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยค่ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ